สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in thailand นะครับ นี่จะพาท่านผู้ชมมา ดูจันอินทผลัมที่ปีที่ผ่านมานะครับได้ออกไป9จันนะครับ แล้วก็จะมาผสมเกสรกันนะครับวันนี้นะครับ สำหรับ อินทผลัมต้นนี้นะครับ มีท่านที่จองเข้ามานะครับ ว่าจะจองผสมเกสร2จันนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าท่านจะ เอาลองเกสรตัวผู้ สายพันธุ์อื่นนะครับ มาผสมเกสรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้จันก็ได้แตกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็แตกมา2 วันแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมา ทำการผสมเกสรกันนะครับ ก็ปล่อยไว้หลายวันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมในการ ผสมเกสรนะครับหลังจากที่จันแตกนะครับ การผสมเกสรถ้าปล่อยไว้หลายวันก็อาจจะไม่เป็นผลดีนะครับหรืออาจจะไม่ติดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็ มา ขออนุญาตท่านที่จองจันเข้ามานะครับ ผมก็จะมาผสมเกสรด้วย สายพันธุ์จาวิททั้งสองจันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้ก็ในปีนี้นะครับเห็นออกมาจนถึงวันนี้นะครับก็มีอยู่ แค่3จันนะครับในปีที่ผ่านมาออก9จันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับต้นอายุ ยังเล็กอยู่นะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยออก9จันนะครับ ผมได้ทดลองนะ เหลือไว้ทั้งหมด9จันนะครับปกติ ในปีต่อไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยออกจันนะท่านผู้ชม แต่ปีนี้ได้ออกจันจำนวน3จันนะครับ อีกจันหนึ่งก็ยังไม่แตกนะครับ ก็อีก2จันนะครับที่ ออกก่อนจันนี้นะครับก็ จันก็ได้แตกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็2วันจะเข้าสู่วันที่3แล้วนะครับ ผมก็ถือโอกาสนะครับ ผสมเกสรไปก่อนนะครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ด้วยสายพันธุ์จาวิทก็คือเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับในปีที่ผ่านมานะครับต้นนี้ทั้ง9จันก็สมบูรณ์นะครับ รสชาติไม่ติดฝาดนะครับสำหรับสายพันธุ์บาฮีเหลืองเพาะเลี้ยงเยื่อต้นนี้นะครับ ไม่ติดฝาดเลยนะครับแม้แต่ลูกยังเขียวอยู่นะครับ ก็ไม่ติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาในปีนี้นะครับถือว่าจันทร์ใหญ่ขึ้นกว่า ปีที่แล้วมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นนะครับในปีนี้ ครับ ตัดแกนกลางออกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะตัดปลายจันทร์ออกเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ทำเหมือนทุกครั้งนะครับที่ผสมเกสรนะครับ ก็เจาะ รูนะครับก้น ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะนำหลอดเข้าไป เป่านะครับ หรือว่าพ่นรองเกสรใส่ เกสรตัวเมียนะครับ ก็เป็นการทบทวนนะครับ ก็อาจจะมีบางท่านนะครับ เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับท่านผู้ชมในการ ผสมเกสรนะครับ สายพันธุ์จาวิทนะครับ รองเกสรตัวผู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เพื่อความชัวร์นะครับก็ พ่น2 ครั้งนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็มาผสมจันทร์ที่2ต่อกันเลยนะครับ ถ้าก้านใบนะครับมันบีบแน่นเกินไปแล้วก็ ดึงออกลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ จากนี้ก็ ผสมด้วยดอกเกสรสายพันธุ์จาวิทพอเลี้ยงเยื่อ เหมือนกันนะครับ ทั้งสองจันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ ผมใช้ละอองเกสร ที่สายพันธุ์ที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับละอองเกสรตัวผู้นะครับ ก็รสชาติดีนะครับในปีที่แล้วไม่ติดฝาดนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ครับปีที่ผ่านมานะครับ ติดดีนะครับเกือบ 100% นะครับสำหรับต้นนี้ในการผสมเกสรใน ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งละอองเกสรก็เป็นสายพันธุ์จากเพาะเมล็ดนะครับ ก็ถือว่าติดดีนะครับเกือบ 100% ก็มาดูว่าในปีนี้นะครับผสมเกสรด้วยสายพันธุ์ จาวิทนะครับ ว่าจะมีความแตกต่าง ของผลในการผสมเกสรว่าติดดีไม่ดีนะครับ ในการผสมเกสร ที่ท่านที่จองเข้ามานะครับ ในวันนี้นะครับทั้งสองจันนะครับ ว่าจะ มาจองผสมเกสรนะครับ ผมก็ถือโอกาสนะครับ ใช้ละอองเกสรตัวผู้ ในการผสมเกสรให้ท่านนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีก1จันนะครับ ที่ยังไม่ได้ผสมเกสรนะครับท่านผู้ชม กับตัวนี้ก็ออก แค่3จันในปีนี้นะครับปีที่แล้ว9จันนะครับ ก็ในการผสมเกสรในปีนี้นะครับเปลี่ยนสายพันธุ์ ตัวผู้ใหม่นะครับเป็นสายพันธุ์จาวิทนะครับ ก็ มาดูว่าการผสมเกสรนะครับ ในครั้งนี้นะครับว่าจะติดดีไม่ดีอย่างไรนะครับแล้วก็รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมก็ ติดตามชมดูนะครับว่า หลังจากที่ผสมเกสรได้ประมาณ20วันนะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการผสมเกสรติด ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ